สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผม Mr.Oe ครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ Metroluxe Riverfront จาก Property Perfect นะครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้จะเป็นโครงการ Low Rise หลายอาคารอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งเขาจัดรูปแบบของโครงการมาค่อนข้างเป็นเรียกว่าเป็นแนว retreat เป็นแนวรีสอร์ทเลย
ครับ
จะมีพวก facility อะไรต่างๆเยอะกว่าโครงการปกติทั่วไป รูปแบบเขาจัดมาเป็นยังไงเราสองคนพาคุณผู้ชมไปเดินดูของจริงกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือ Metroluxe Riverfront จาก Property Perfect นะครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ แล้วก็อยู่ในซอยไทรม้าซอย 7 โดยซอยนี้จะเป็นซอยที่สามารถทะลุไปออกถนนราชพฤกษ์ได้ด้วยนะครับ การเดินทางไปยังโครงการนะครับ ถ้าเรามาจากแยกแคราย เราก็วิ่งเส้นรัตนาธิเบศร์ข้ามสะพานพระนั่งเกล้ามานะครับ แล้วก็ตอนลงจากสะพานพระนั่งเกล้าเนี่ยเราสามารถชิดซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นย้อนกลับไป เพื่อกลับรถใต้สะพานได้นะครับ โดยเมื่อกลับรถแล้วก็จะมาถึงบริเวณปากซอยไทรม้าซอย 7 เพื่อเข้าโครงการได้พอดีนะครับ จากปากซอยเนี่ยเราขับตามทางเข้าไปเรื่อยๆ อีกประมาณ 900 เมตร ก็จะเจอกับตัวโครงการอยู่ทางขวามือครับ ที่ดินของโครงการ Metroluxe Riverfront จะเป็นที่ดินขนาดประมาณ 7 ไร่ครึ่งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โดยตัวที่ดินมีหน้ากว้างติดแม่น้ำยาวประมาณ 100 เมตร ทำให้โครงการเนี่ยถูกออกแบบมาโดยเน้นบรรยากาศของการอยู่อาศัยริมน้ำครับ รูปแบบของโครงการจัดออกมาเป็นหมู่ตึกคอนโด Low Rise 8 ชั้นจำนวน 6 อาคารครับ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 606 ยูนิต ภายในโครงการนี้จะประกอบไปด้วยอาคาร B ครับ วางอยู่ทางด้านหน้าสุด ซึ่งจะเป็นอาคารพักอาศัยบวกกับอาคารจอดรถครับ ถัดมาก็จะเป็นอาคาร C ที่วางอยู่ตรงกลางขนานไปกับตัวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ และอีก 4 อาคารก็จะเป็นอาคาร D E F G ที่วางเรียงกันไปในแนวตั้งฉากกับตัวแม่น้ำครับ โดยมีการวางผังอาคารให้เหลื่อมกันเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้แต่ละอาคารได้รับวิวแม่น้ำได้มากที่สุด ส่วน Facility ภายในโครงการเนี่ยมีการจัดให้กระจายกันอยู่หลายจุดนะครับ โดยตัวหลักจะเป็นสระว่ายน้ำแบบ free form 2สระที่แทรกตัวอยู่ระหว่างตึกต่างๆครับ และนอกจากนี้ก็จะมีการจัดพื้นที่ริมน้ำเจ้าพระยาให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ที่ลูกบ้านทุกห้องสามารถเดินมาใช้ได้ โครงการนี้ปัจจุบันสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วครับ แล้วจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น วันนี้เราจะไปเดินดูของจริงกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ อย่างที่เราดูโครงการคร่าวๆไปแล้วว่า Facility ส่วนใหญ่ของโครงการจะอยู่ติดแม่น้ำนะครับ
ครับ
จะพาคุณผู้ชมมาดูตั้งแต่ข้างหน้าก่อนว่าระบบ
อืม
Security หรือการ Access เข้าโครงการมันเป็นยังไง
อืม
คือด้านหน้าโครงการที่อยู่ติดถนนซอยคุณผู้ชม
ครับ
มันจะเปิดเป็นพื้นที่ที่เป็นทางเข้าโครงการแบบนี้
อืม
ซึ่งรถทุกคันเนี่ยเวลาวิ่งเข้าจะมีทางเข้าทางออกทางเดียว
ครับ
แล้วก็ต้องขับรถผ่านตัวรั้วกั้นไม้กระดกนี้ ซึ่ง
อืม
ถ้าเป็นลูกบ้านน่ะมันจะเป็นเรียกว่าระบบ Easy Pass แล้วกัน พอขับรถมาใกล้ๆไม้กระดกมันจะเปิดเอง
อืม ใช่แต่ถ้าเกิดไม่ใช่รถขับเข้ามาเป็นคนเดินเข้ามานะคุณผู้ชมเขาจะมีตัวโถงล็อบบี้ด้านหน้าซึ่งรองรับคนที่เดินเข้ามาไว้ก่อนชุดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเดินเข้าไปด้านในสุด
ใช่ ส่วนนิติบุคคลอะไรต่างๆ จะอยู่ทางด้านนี้หมดเลย คุณผู้ชมนี่ก็เป็นป้อมรปภคอยดูแล
อืม
Security ให้เรา
ใช่
แล้วก็ถัดจากส่วนของโถงล็อบบี้ด้านข้างตรงนี้ก็จะมี library ด้วยคุณผู้ชม
ครับ
ด้านในเนี่ยพอเราขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยพ้นจากรปภพ้นจากไม้กระดกปุ๊บเนี่ยจะเป็นภายในโครงการละ
ครับ
ซึ่งเขาจะมีอาคารจอดรถอยู่ทางด้านหน้าคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งอาคารจอดรถเนี่ยจะเป็นอาคารจอดรถหลายชั้น
อืม
แล้วก็จอดรถได้อยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง 40% ถ้าจอดซ้อนคันแบบจำเป็นจริง
อืม อืมซึ่งอาคารนี้เขาจะเรียกว่าอาคาร B นะครับ
ครับ ส่วนด้านในอ่ะคุณผู้ชมเขาจะจัด Facility ตั้งแต่ส่วนที่พ้นอาคารจอดรถไป ซึ่งจัดเป็นสวนเป็นสระว่ายน้ำเป็นอะไรต่างๆมากมาย
อืม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูว่ามันจัดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
คุณผู้ชมด้านในเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีทำเป็นวงเวียนไว้
ครับ
เพราะว่าเวลารถขับเข้ามาเนี่ยมาจอดรับส่งกันนะตรงนี้ได้
อืม
แล้วตึกที่เขาจัดไว้อะคุณผู้ชมมันมีตึกหลายตึกมาก แล้วตึกส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านตอนใน อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา5ตึกแบบนี้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะจอดส่งกันข้างหน้าแล้วเดินเข้ามา มาจอดส่งกันตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม
ซึ่งเขาทำพื้นที่ไว้ให้แล้ว
ใช่ เป็นจุด drop off นะฮะ
ใช่ ส่วนคนที่จอดรถส่วนใหญ่เลยเนี่ยเรียกว่าเกือบจะทั้งหมดก็ได้ จะจอดรถไว้ที่ตึก B คุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นอาคารจอดรถ พอจอดเสร็จปุ๊บเราจะเดินเข้ามายังส่วนของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทางเชื่อมแบบนี้ ซึ่งทางเชื่อมนี้มันก็จะแยกไปยังอาคารต่างๆ ที่อยู่ด้านในอีก 5 อาคาร
อืม
ซึ่งผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูว่าเขาจัดยังไง เพราะว่ารูปแบบการจัดของเขาจะจัดออกมาในแนวรีสอร์ทเป็น retreat อารมณ์แบบ retreat สบายๆหน่อย
คือบรรยากาศภายในเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเริ่มแตกต่างจากคอนโดทั่วๆไปที่เราเห็นแล้วมันก็จะเริ่มแบบว่ามีจัดเป็นต้นไม้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะทำเป็นมีบรรยากาศแบบคล้ายๆรีสอร์ทสวนน้ำอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ ใช่ แล้วก็จะเป็นศาลานั่งเล่น คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันมีลมตลอด เพราะว่าฝั่งทางด้านนู้นเนี่ยมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีลมโกรกมาก
ครับ
แล้วพอตึกวางไว้เนี่ยมันจะเป็นช่องลมให้ลมไหลผ่านตลอดเวลา
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเดินเล่น เวลาเรานั่งเล่นในพื้นที่บริเวณนี้มันก็จะไม่ค่อยร้อนหรอก
อืม
เพราะว่ามันอยู่ใต้ลมใต้ชายคาแล้วมันก็จะ
มันเป็นช่องลมพอดีนะฮะ
มีลมพอดี ส่วนพื้นที่ตรงนี้พอเดินมาปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่า มันเริ่มมีสระว่ายน้ำแล้ว
ครับ
เพราะอย่างที่เราให้ดูภาพรวมไปคือสระว่ายน้ำของที่นี่มันจะเยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวสระว่ายน้ำที่อยู่ทางตอนแรกของโครงการเวลาเดินเข้ามาเราจะเจอเลยนะครับ
อืม อืม พื้นที่ของสระภายในโครงการเนี่ยคือลักษณะสระมันเป็น free form นะฮะอาจจะไม่ได้วัดมาเป็นความยาวคือเขาวัดมาเป็นพื้นที่ประมาณ1,000 ตารางเมตรได้นะฮะ
ใช่ซึ่งถือว่าเยอะมากส่วนลักษณะการจัดของเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนสระที่อยู่ตามรีสอร์ท
ครับ
ไม่ใช่สระที่แบบเน้นว่ายออกกำลังกายอย่างเดียวแต่จะมีพวกจากุชี่พูลมีพื้นที่ที่เป็นน้ำตกเป็นอะไรต่างๆ
อืม อืม อืม
และอยากให้คุณผู้ชมดูมันจะมีห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่เรียกว่า type พิเศษพวกนี้
ครับ เป็นห้อง pool access นะฮะ
คือห้อง ใช่ห้องพวกนี้มันจะมีทั้งแบบ pool access ลงสระนะครับแล้วก็จะมีทั้งแบบ
อืม
garden access คือเปิดลงสวนได้
อืม
ซึ่งรูปแบบห้องพวกนี้มันจะมีอยู่แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ถ้าชั้น2ชั้น3ชั้น4จะแค่ take view เฉยๆเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินต่อไปว่าด้านในมีอะไรบ้างครับ
ใช่
คุณผู้ชมเดินถัดมาอีกหน่อยนึงเนี่ยเราก็จะเจอส่วนพื้นที่นั่งคอยซึ่งเขาก็จะทำเป็นระแนงพรางแสงไว้ให้แบบนี้
ครับ อืม ใช่
แล้วก็จัดเป็นเก้าอี้ไว้นั่งเล่นไว้อะไรต่างๆไว้ให้พอสมควร
ครับ
พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่เชื่อมระหว่างตัวทางเดินภายนอกกับส่วนของล็อบบี้แต่ละตึกคุณผู้ชม
อืม โดยที่แต่ละตึกเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีล็อบบี้ส่วนตัวของทุกตึกเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็น security อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละตึกเนี่ยเขาจะมีคีย์การ์ด ลูกบ้านซื้อตึกไหนไว้ห้องไหนไว้ก็เข้าได้เฉพาะตึกตัวเองนะครับแล้วฟังก์ชันด้านในตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งคอยมี
ใช่
mailbox อะไรต่างๆแยกกันนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมซึ่งล็อบบี้ใครล็อบบี้มันนะตึกใครตึกมัน
ใช่
คุณผู้ชมครับเดินมาจนสุดปลายอาคารเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมี Facility อีกชุดหนึ่งที่อยู่ภายในอาคารเป็น Facility Indoor ซึ่งเขาเรียกว่า Club House
ใช่ซึ่งคลับเฮาส์ข้างในจะมีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ ตัวคลับเฮาส์เนี่ยคุณผู้ชมเขาทำมาเป็นอาคาร2ชั้นนะครับซึ่งวางอยู่ติดกับตัวแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้ไม่ว่าใครลูกบ้านเขาจะอยู่ตึกไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถเดินมาใช้ได้ลักษณะพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้ดูเนี่ยเขาก็จะวางเป็นพวกตัวโซฟานะครับแล้วก็จะมีพวก armchair มีโต๊ะอะไรต่างๆกระจายกระจายกันให้สามารถใช้งานได้หลายๆคนพร้อมกันนะครับ
คือพื้นที่ด้านล่างก็เหมือนกับพื้นที่นั่งเล่นแหละแต่มันจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่พิเศษหน่อยตรงที่ว่าเป็นพื้นที่ที่ทุกคนมาใช้ทำกิจกรรมร่วมกันเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่
อืม อืม
outdoor facility ที่อยู่ด้านนอกติดแม่น้ำ
ครับ อืม
กับพื้นที่ด้านในคือวันไหนอากาศร้อนหรือตอนกลางวันแสกๆเราควรจะมานั่งในแอร์นี้แหละคุณผู้ชมส่วนด้านในเนี่ยคุณผู้ชมจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงอยู่ด้านในด้วยนะ
อืม อืม ใช่ อืม
แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันที่เป็นล็อกเกอร์มี steam มีอะไรต่างๆแยกให้ใช้ด้วย
steam ห้องอาบน้ำ
อันเนื่องมาจากว่าข้างบนมันมีฟิตเนสคุณผู้ชมซึ่งบางครั้งเนี่ย
ครับ
เราก็เล่นฟิตเนสแล้วควรจะอาบน้ำป่ะ
อืม
นะครับเราก็มาใช้พื้นที่ห้องน้ำด้านนี้ได้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูว่าฟิตเนสด้านบนเขาจัดกันยังไงครับ คุณผู้ชมพื้นที่ชั้น2ของคลับเฮาส์เขาทำมาเป็นฟิตเนสนะคุณผู้ชมคือพอเดินขึ้นมาปุ๊บเจอพื้นที่นั่งคอยนั่งเล่นแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีกห้องนึงอยู่ทางด้านนี้
ครับ
นะครับซึ่งเดินถัดมาคุณผู้ชมเขาจะเริ่มวางเครื่องเล่นไว้แล้วนะครับพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆเนี่ยที่จะใช้ออกกำลังกายจะอยู่ทางด้านนี้เป็นหลักเลยนะครับซึ่งเขาจะ take view ออกมาได้2วิววิวแรกก็คือวิว สระว่ายน้ำกับสวนของโครงการเองอยู่ทางด้านนี้ ส่วนวิวทางด้านนี้จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชม
พื้นที่ตรงนี้พอเขายกขึ้นมาไว้ชั้น2มันก็จะได้วิวที่มันเปิดกว้างมากขึ้นคุณผู้ชมเวลาออกกำลังกาย burn นานๆจะได้ไม่รู้สึกเบื่อมากนะฮะ
ใช่ อันนี้เวลาเราจะวิ่งออกกำลังกายก็จะเห็นเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาก็คงดูน่าใช้ไม่น่าเบื่อเท่าที่ควรนะครับคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเราลงไปดู outdoor facility ที่เป็นหัวใจหลักของที่นี่กันบ้างครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเดินออกมาจากส่วนของคลับเฮาส์อ่ะคุณผู้ชมเราจะมาเจอส่วนหัวใจสำคัญของตัวโครงการ ก็คือพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้คุณผู้ชม
ครับผม
โครงการมีเนื้อที่ดินติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ100 เมตร ซึ่งถือเป็น value ที่สำคัญที่สุดของตัวโครงการนี้ แล้วเขาออกแบบให้ลูกบ้านทุกคนน่ะมีโอกาสจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ร่วมกัน ดังนั้นพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดตรงนี้เลยออกแบบจัดเป็น landscape เป็นสวน เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ซึ่งลูกบ้านสามารถมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆ
ครับ
ร่วมกันได้
ซึ่งเขาก็จะมีลานให้แบบเรามาเดินเล่นบริเวณนี้นะฮะมีการจัดให้มันเป็นคล้ายๆกึ่งๆพื้นที่นั่งเล่นได้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ และไอ้ตรงนี้เด็กมาเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหมเนี่ย
<laughs> อาจจะเป็นไปได้นะ
ใช่ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเขาก็จะทำเป็นลานหญ้าเทียม มีพื้นที่นั่งใต้ร่มไม้ ซึ่งอันนี้สำคัญตรงที่ว่าพอมันไม่ใช่หญ้าจริงอ่ะการดูแลรักษากับการใช้งานมันจะง่ายกว่ากันเยอะเลยคุณผู้ชม และส่วนพื้นที่ที่เป็นหัวใจอีกอันหนึ่งก็คือส่วนสระว่ายน้ำทางด้านนี้
ครับ
ซึ่งตัวสระว่ายน้ำอ่ะจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดความยาวเกือบตลอดแนวที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ลักษณะตัวสระเนี่ยมันจะเป็น free form รูปคล้ายๆตัว E นะฮะเวลามองมาจากด้านบนนะครับ
อืม อืม
สระว่ายน้ำเนี่ยเวลาเรามาว่ายน้ำตรงนี้คุณผู้ชมมันสามารถ take view ตัวแม่น้ำอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ใช่ครับคุณผู้ชม แล้วก็ทางเชื่อมพวกนี้มันจะมีทางลงมาจากเกือบจะทุกตึกเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ตึกไหนเราก็สามารถเดินลงมาตรงนี้ได้ค่อนข้างสะดวกทีเดียวครับคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ชมด้วยความที่โครงการนี้อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็เลยมีการทำเป็นโป๊ะเป็นท่าเรือไว้แบบนี้ ซึ่งอันนี้ทำมาให้ลูกบ้านใช้นะ
ครับ
คือจะเป็นท่าเรือส่วนตัวของตัวโครงการนี้เอง ซึ่งตรงนี้เขาจะมีประตูกั้นมีอะไรทำไว้ให้เรียบร้อยค่อนข้างโอเคเป็นกิจลักษณะเลยนะครับ
เป็นกิจจลักษณะ
มีการดูแล security ไว้ให้เรียบร้อย อันนี้เอาไว้แบบเวลาเราจะไปลอยกระทงไปอะไรต่างๆ ก็มีท่าของเราเองนะคุณผู้ชม
ใช่ ซึ่งตัวโดยปกติคุณผู้ชมคงจะไม่ได้มีเรือมาวิ่งผ่านท่านี้เป็นประจำหรอกนะฮะเพียงแต่ว่าในบางจังหวะบางโอกาสหรือในโอกาสพิเศษเนี่ยเราอาจจะเหมาเรืออะไรมาเปิดโอกาสให้เราทำกิจกรรมที่มันแตกต่างไปจากเดิมได้นะครับ
อืม อืม ใช่ซึ่งการมีท่าเรือแบบนี้เป็นของตัวเองมันก็เป็น value อันหนึ่งของลูกบ้านนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเรามาดูห้องตัวอย่างห้องแรกกันก่อน
ครับ
ห้องนี้อาจจะเป็นห้อง one bedroom ขนาดประมาณ 29 ตารางเมตรนะครับคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเขาจะขายแบบ fully fitted ครับ
ซึ่งเขาจะให้เฟอร์นิเจอร์มาบางส่วนนะครับเพียงแต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขามีดีลกับทาง
อืม
SB Furniture ไว้คุณผู้ชมหลังจากที่เราซื้ออะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเขาจะให้มาเป็น
อืม
gift voucher นะเราก็เอาไปแลกเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจเพิ่มเติมได้หลังจากเราโอนแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันของห้องนี้เป็นยังไงนะคุณผู้ชมเดินเข้ามาเราจะมาเจอส่วนที่เป็นครัวก่อน
อืม ครับ
ซึ่งด้านนี้จะเป็น pantry ด้านนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร
ครับ
อยากจะให้คุณผู้ชมดูตรงประตูนิดนึงคือประตูเนี่ยที่เขาให้มาจะเป็นประตูไม้บานทึบแบบนี้มีตามแนวแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มือจับเนี่ยจะเป็นมือจับก้านโยกแบบนี้ส่วนตรงประตูเนี่ยเปิดให้คุณผู้ชมดูก็คือว่า เขาจะยกระดับพื้นขึ้นมาจากส่วนของโถงทางเดินข้างนอกเล็กน้อยนะครับเพื่อที่เวลาทำความสะอาดอะไรต่างๆมันจะได้ไม่มีฝุ่นอะไรเข้ามาในห้องซึ่งการยกพื้นขึ้นมาแบบนี้ถือว่าดีนะฮะคุณผู้ชม
อืม
ภายในห้องอ่ะ พื้นเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องไว้
ในส่วนพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขาใช้ทำครัวทำอะไรต่างๆซึ่งอาจจะมีการเลอะเทอะได้นะครับอย่างพื้นตรงนู้นน่ะด้านนู้นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นพวกท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้ด้วย
อืม ใช่ อืม จริงๆตำแหน่งตรงนี้เขาจะให้วางเครื่องซักผ้านะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเขาเลยเตรียมพื้นไว้เผื่อว่าเรามันจะมีการเลอะเทอะของน้ำอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่เสียหายนะครับ
ใช่ ใช่จริงๆเวลาเราวางเครื่องซักผ้าเราสามารถบิ้วเป็นตู้เป็นอะไรเป็นที่เก็บของมันเลยก็ได้จะได้ดูเรียบร้อยกว่า
จะทำเป็นเคาน์เตอร์ทั้งแผงก็ได้
ใช่ส่วนครัวที่เขาให้มาคุณผู้ชมเป็นครัวที่ไม่ได้เน้นเรื่องการประกอบอาหารอะไรจริงจังมากนักเขาให้ซิงค์มาตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแพนทรีโล่งๆไม่ได้มีเตาไม่ได้มีเครื่องดูดควันมาให้
อืม ครับ อืม ครับ
คุณผู้ชมถ้าเกิดไม่ได้ทำครัวจริงจังอะไรมากมีไมโครเวฟตัวหนึ่งมีเตา induction ตัวหนึ่งก็พอแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆครับ
อืม ส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้นะครับ จริงๆตรงนี้เขาสามารถวางถ้าสมมุติว่าเราวางเครื่องซักผ้าชิดมุมไปทางนี้นะเราก็สามารถวางโต๊ะกินข้าวขนาด2ที่นั่งแบบนี้ได้นะครับคุณผู้ชมและความจริงมันยังเหลือพื้นที่ตรงนู้นอยู่เราจะขยับโต๊ะไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้จะได้นั่งได้สะดวกหน่อยนะครับ
อืม อืม ใช่ครับพื้นที่ถัดมาคุณผู้ชมทางด้านนี้มันจะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นดูทีวีซึ่งเขาวางพื้นที่อยู่ติดกับส่วนของระเบียง
อืม ครับ
แต่พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้เขาวางโซฟาให้ดูเป็นโซฟา2ที่นั่งแบบนี้
อืม
ซึ่งมันก็คงจะพอเหมาะพอดีกับขนาดของห้องแต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมถ้าจะวางโซฟา3ที่นั่งมันวางได้นะเพราะว่าก็แค่เอาไอ้โต๊ะตัวนี้ออกไปแค่นั้นเองแล้วก็
อืม อืม ใช่ระยะตู้มันยังพอได้อยู่นะครับ
ใช่แล้วระยะด้านข้างก็ยังเหลืออีกนิดนึงด้วยเพียงแต่ระยะดูทีวีอ่ะมันจะใกล้หน่อยระยะดูทีวีตรงนี้อยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งคุณผู้ชมใส่ทีวีแบบไม่เกิน40นิ้วก็พอแล้วตรงนี้เนี่ยจริงๆของจริงอ่ะจะเป็นผนังเปล่าไม่ได้มีบิ้วอะไรแบบนี้มาให้นะครับคุณผู้ชมจับบิ้วเป็นตู้ก็ได้หรือจะเอาแค่ทีวีแขวนผนังแล้วก็ว่าเอาพวก
อืม
ชั้นวางของเล็กๆอะไรต่างๆมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เราใช้เป็นโต๊ะสำหรับข้างโซฟาวางของก็ได้
จะได้เดินผ่านสะดวกสะดวกครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงคุณผู้ชมซึ่งตัวระเบียงเนี่ยเปิดออกไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้เลยเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เขาจะแอบอยู่ทางด้านนี้นะคุณผู้ชมซึ่งผนังทางด้านนี้มันเป็นผนังคอนกรีตดังนั้นเนี่ยมันจะซ่อนคอมเพรสเซอร์แอร์ยัดเข้ามาทางด้านนี้ได้เป่าลมร้อนออกไปทางด้านนอกตัวระเบียงเนี่ยก็จะเป็นระเบียงที่เราสามารถปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆได้นะเพราะว่า อย่างที่บอกคุณผู้ชมคอมเพรสเซอร์แอร์มันเป่าลมร้อนไปทางนอกมันไม่มีลมร้อนเข้ามาทางด้านนี้รูปแบบของระเบียงของเขาอ่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นระเบียง take view นั่งเล่นดูวิวอะไรต่างๆใช้งานได้ซึ่งอันนี้แล้วแต่ห้องเลยบางห้องจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆเห็นสะพานบางห้องก็จะเป็นวิวภายในบางห้องก็จะเป็นวิวอีกด้านหนึ่งทางด้านนู้นอันนี้คุณผู้ชมเลือกวิวได้ตามความต้องการครับ
ตัวห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะกั้นด้วยผนังทึบแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีประตูปิดเป็นประตูไม้แบบนี้เลยคืออาจจะน่าจะต่างจากหลายๆที่ที่เดี๋ยวนี้เขาชอบใช้ประตูกระจกกันเขาทำแบบนี้เพื่อให้ห้องเนี่ยมันดูกั้นเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับตัวเตียงขนาดประมาณ5ฟุตที่วางอยู่ตรงกลางห้องแบบนี้นะครับวางเตียง5ฟุตไปเนี่ยคุณผู้ชมระยะด้านข้างก็ยังเหลืออีกพอสมควรใครอยากจะขยายขนาดเป็น6ฟุตก็ยังพอทำได้นะครับ ระยะปลายเตียงเนี่ยคุณผู้ชมมีให้เราสามารถเดินผ่านได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาตู้เอาอะไรมาวางผมว่ามันน่าจะเกะกะไปหน่อยดังนั้นเนี่ยเราใช้เป็นทีวีแขวนผนังแค่นั้นก็พอนะครับส่วนพื้นที่ด้านข้างเตียงอีกด้านนึงเนี่ยตรงนี้สามารถวางพวกโต๊ะหัวเตียงเพิ่มเติมได้หรือจะติดโคมไฟอะไรแล้วแต่เลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ทางผนังทางฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังหน้าต่างสำหรับรับวิวนะฮะซึ่งเขาเปิดให้กว้างพอสมควรเพราะว่าบางห้องเนี่ยมันได้วิวแม่น้ำนะครับ
คุณผู้ชมห้องน้ำจะอยู่ภายในห้องนอนซึ่งเขาให้ความสำคัญกับห้องน้ำค่อนข้างมากคือห้องไซส์ขนาดนี้แต่เขาจะใส่ห้องน้ำมามันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับขนาดของห้องนะครับเวลาเราเปิดประตูเดินเข้ามาจะเจอตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าซึ่งเขาให้อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่เริ่มเลยเราสามารถไปนอนแช่อาบในน้ำในนี้ได้ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือตรงนี้ว่างนิดหน่อยจะวางเป็นจะทำเป็นชั้นสำหรับวางหนังสือก็ได้หรือจะทำเป็นพวกถังใส่ของอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้ครับพื้นที่อาบน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ซึ่งเขาให้พื้นที่อาบน้ำมาค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมอาบพร้อมกัน 2-3 คนได้สบายๆเลยนะก็จะติด shower มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งหรือวางของทางด้านนี้ด้วยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเรามาดูห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งห้องนี้เป็นห้อง two bedroom ซึ่งจะเป็นห้อง
ครับผม
combine คุณผู้ชม ห้อง combine ก็คือการเอาห้อง
อืม
2 ห้องมารวมกันแล้วจัดใหม่ครับซึ่งขนาดของห้องเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ประมาณ
อืม
57 58 59 ตารางเมตร
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาห้องแบบไหนมา combine กันครับ
ก็จะเป็นห้องที่เราพาไปดูเมื่อกี้แหละ2ห้องรวมกันนะครับ
ใช่ ส่วนเวลาขายเนี่ยเขาก็ขายแบบ fully fitted ก็คือให้เฟอร์นิเจอร์บางส่วนแล้วก็ให้ gift voucher ให้เราไปเลือกเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจของ
อืม
SB ได้แบบห้องเมื่อกี้เลยคุณผู้ชม
อืม
เพียงแต่ห้องนี้มันขนาดใหญ่กว่า มันน่าจะได้เฟอร์นิเจอร์มากกว่านะครับ
ใช่ ฟังก์ชันแรกที่เราเดินเข้ามานะคุณผู้ชมก็จะมาพบกับส่วนครัวหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับก็คือให้ pantry มาแบบนี้มีพื้นที่เก็บของข้างบนเหมือนกันเลยคุณผู้ชม
แล้วก็พื้นตรงนี้มันจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยมันสะดวกต่อการเช็ดล้างความสะอาดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ
ครับ ทำครัวพอได้
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำครัวจริงจังแล้วอยากจะให้มันเป็นครัวปิดก็ยังพอที่จะใส่เป็นฉากกั้นตรงนี้เป็นประตูเลื่อนเปิดปิดได้มีระยะให้ทำใช่
อืม ครับ เพื่อกันกลิ่นนะฮะ
ส่วนพื้นที่ถัดมาเวลาเดินออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอส่วนของ common area ซึ่งเขาจัดเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร
อืม ครับ
เชื่อมกับส่วนของ living area ซึ่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งมาไว้ในตำแหน่งนี้
อืม อืม
ซึ่งมันจะอยู่ติดกับระเบียงด้วย
โดยตำแหน่งที่เขาวางเนี่ยคุณผู้ชมสามารถมองวิวภายนอกได้ด้วยแล้วก็สามารถดูทีวีได้ด้วยนะครับแล้วมันขึ้นอยู่กับระยะที่เราจะจัดห้องนี้เพราะว่าห้องนี้เขาให้มาเป็นห้องกว้างๆยาวๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมไปเลือกเฟอร์นิเจอร์มาใส่เนี่ยให้เลือกขนาดของเฟอร์นิเจอร์ให้มันดีนะครับเราจะได้มีระยะต่างๆใช้งานที่เหมาะสมนะครับ
อืม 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 ใช่ที่มัน match กันคุณผู้ชม
อืม
ส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเขาก็จะวางโซฟาไว้ให้ ซึ่งโซฟาเนี่ยก็จะเป็นโซฟา3ที่นั่ง
ครับ
นั่งได้นอนได้นะครับ
อืม ใช่
ตำแหน่งการติดตั้งตรงนี้ก็วางปุ๊บเนี่ยเรานั่งดูทีวีมุมนี้เลยคุณผู้ชม
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเรานั่งกันได้สมมติว่าตรงนี้นั่ง3คนก็ยังมีเก้าอี้เสริมตรงนี้สำหรับนั่งแบบ 4คน5คนพอนั่งได้
อืม ใช่ อย่าง การเลือกโซฟาเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าเลือกที่มันสูงมากโต๊ะมันจะได้ไม่ไปบังโต๊ะกินข้าวนะฮะเวลาเขาดูทีวีกันนะครับ
อืม ใช่ ใช่ไอ้ตรงนี้คุณผู้ชมนี้แล้วแต่เราเลย เพราะว่าตรงนี้มันมีระยะด้วยจะวางเป็นโต๊ะใหญ่ก็ได้
อืม โต๊ะกลาง
วางโต๊ะเล็กก็ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เราจะบิ้วเป็นชั้นวางของเต็มผนังแล้วก็ติดทีวีด้วยก็ได้นี่แล้วแต่เรา
อืม
ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นช่องแสงให้รับวิว take view ได้ด้วยนะ เพราะบางทีเวลาเรานอนกลิ้งเกือกอ่านหนังสือไม่ได้เน้นจะดูทีวีอะไรต่างๆ เราจะได้มีพื้นที่เปิดโล่งสำหรับมองเห็นวิวทางด้านข้างได้ แต่วิวเนี่ยแต่ละตึกแต่ละห้องมันไม่เหมือนกันนี่คุณผู้ชมเลือกวิวตามใจครับ
อืม แล้วส่วนที่อยู่ติดกับ living area ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นตัวห้องน้ำตรงนี้นะฮะซึ่งห้องน้ำห้องนี้ จะใช้ร่วมกันระหว่างฟังก์ชัน living area ตรงนี้กับพื้นที่ที่เป็นห้องนอนเล็กนะครับห้องนี้ที่นี่เขาจะมี2ห้องน้ำเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ฟังก์ชันภายในห้องน้ำเนี่ยเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมก็จะให้มาเป็นอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะของคอตโต้มีพื้นที่เก็บของด้านล่างตรงนี้นะครับโถสุขภัณฑ์ก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านในสุดก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน shower box นะฮะติดฉากกั้นกระจกนิรภัยมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม
คุณผู้ชมครับห้องนอน2ห้องจะถูกวางไว้ทางฟากเดียวกันนะครับห้องนอนเล็กอยู่ทางด้านนี้ห้องนอนใหญ่อยู่ทางด้านนี้แต่ละห้องก็มีประตูแยกของเขาเองนะครับเดินเข้ามาดูห้องนอนที่เขาจัดเป็นห้องนอนเล็กอะคุณผู้ชมพื้นที่อะมันจะประมาณนี้ซึ่งเขาวางเตียง3 ฟุตครึ่งมาให้ดูวางชิดผนังทางด้านนี้นะแล้วก็ปลายเตียงเนี่ยพอทำเป็นชั้นวางของจุกจิกได้เล็กน้อยนะครับพื้นที่ทางด้านหัวเตียงเขาจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บของวางของได้แล้วก็สามารถที่จะบิ้วตู้เก็บของทางด้านนี้ได้เช่นเดียวกันถ้ามันเป็นห้องนอนมันคงกลายเป็นตู้เสื้อผ้าคุณผู้ชมจะบอกคุณผู้ชมว่าห้องนี้มันไม่จำเป็นต้องทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับมันสามารถทำเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ห้องเลี้ยงเด็กอ่อนแล้วแต่เราเลยครับคุณผู้ชมเพราะขนาดห้องมานี้มันสามารถจะจัดเป็นห้อง utility ได้ด้วยซ้ำไปก็คือทำงานได้แล้วก็เลื่อนโต๊ะทำงานออกมาเป็นเตียงนอนเป็นอะไรในคราวจำเป็นที่เราจะต้องใช้เป็นห้องนอนนะครับคุณผู้ชม
ส่วนตัวห้องนอนใหญ่นะครับเขาจะมีห้องน้ำในตัวอยู่แบบนี้ด้วยนะครับดังนั้นก็จะได้ไม่จำเป็นจะต้องออกไปใช้ห้องน้ำด้านนอกนะคุณผู้ชมพื้นที่ของห้องนอนใหญ่เนี่ยเขาจะให้น้ำหนักมาเยอะพอสมควรนะครับเราสามารถวางเตียงขนาด5ฟุตแบบนี้ได้นะครับหรือจะขยายขนาดเตียงให้มันกลายเป็น6ฟุตก็ได้คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะขยับเตียงไปทางฝั่งนู้นเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะฮะพื้นที่ทางนี้จะได้มีพื้นที่ให้เดินผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พื้นที่ทางด้านข้างเตียงทางฝั่งนู้นเนี่ยคุณผู้ชมจะอยู่ติดกับระเบียงนะฮะดังนั้นก็สามารถเดินออกไปใช้พื้นที่ระเบียงตรงฝั่งนู้นได้ด้วย ส่วนด้านข้างเตียงทางฝั่งนี้เขาจะทำมาเป็นลักษณะเป็นพื้นที่ใส่ตู้เสื้อผ้านะครับเขาก็จะวางตู้เสื้อผ้าไว้ด้านหนึ่งตรงนี้นะครับและอีกด้านหนึ่งก็จะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบยาวเลยนะฮะติดกระจกบานใหญ่มาให้คุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดใครรู้สึกว่า โต๊ะเครื่องแป้งใหญ่ขนาดนี้บางคนอาจจะไม่ได้ใช้อยากจะได้เพิ่มพื้นที่เก็บของหรือพื้นที่เก็บเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นก็จะบิ้วตู้เสื้อผ้าเพิ่มตรงนี้ไปอีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับส่วนบานประตูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นประตูซึ่งเปิดออกไปทางโถงทางเดินด้านนอกนะครับเพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องคอมไบคุณผู้ชมดังนั้นมันจะมีประตูแบบนี้2บานนะครับใครไม่ชอบก็จะบิ้วปิดไปก็ได้นะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมโครงการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมมาพูดกันเรื่องของทำเลก่อนตัวโครงการน่ะอยู่ใกล้สะพานพระนั่งเกล้านะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นโครงการของ เป็นโครงการที่อยู่ในทำเลโซนรัตนาธิเบศร์ละกันแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าโครงการในย่านนี้มันมีเยอะแต่รูปแบบทำเลมันไม่เหมือนกัน
ครับ อืม อืม
คือตัวโครงการนี้มีระยะอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณกิโลหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าไปเทียบกับโครงการอื่นๆที่อยู่ในรัตนาธิเบศร์อาจจะไม่ใช่
ครับ
เพราะรูปแบบของโครงการนี้เขาเป็นโครงการที่เน้น Facility และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เกาะกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
โครงการมีพื้นที่ดินอยู่ติดแม่น้ำอยู่ประมาณ100 เมตรนะบูม
หมายถึงว่าหน้ากว้าง100 เมตรนะฮะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถจัดเป็น Facility อะไรต่างๆได้เหมือนรีสอร์ทเลย
ครับ
ซึ่งรูปแบบของการจัดของเขาเขาก็จะรู้ถึงข้อดีข้อนี้ของเขาเป็นอย่างดีดังนั้นเขาจะลากเอา
อืม
Facility ให้มันมาอิงอยู่กับตัวแม่น้ำ
อืม
แล้วก็ลากเชื่อมโยงเข้าไปยังภายในตัวโครงการด้วย
ครับ
ดังนั้นลักษณะของตัวโครงการน่ะมันจะเป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่ชอบทำเลที่ค่อนข้างจะสงบสงบหน่อย
อืม
แต่อยากจะได้ Facility เยอะๆ
อืม
อยากจะมีบ้านอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นทำเลที่เหมาะกับเขา
อืม ครับ
ส่วนรูปแบบของห้องของฟังก์ชันอะไรต่างๆคุณผู้ชม
อืม
มันจะไม่ได้เหมือนกับโครงการที่อยู่ในเมืองเป๊ะๆซึ่งลักษณะของห้องอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาเนี่ยให้มันเอื้อต่อการมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและเป็นโครงการที่เรียกว่า
อืม
เน้นของความเป็นรีสอร์ทได้ครับคุณผู้ชม
โอเคครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Metroluxe Riverfront จาก Property Perfect นะครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com ครับผม
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการและอยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับและโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ